ครับสวัสดีครับผมพิศาล ดอกไม้แก้วครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับสโมสรฟุตบอล ศุลกากรยูไนเต็ดครับ ผมเด็กจากจังหวัดครับเริ่มเข้าวงการตอนอายุ 20 กว่าเริ่มแรกสโมสรแรกก็คือนครปฐมครับ แล้วก็ค่อยๆไต่เต้ามาจากนครปฐมก็เป็นสุพรรณบุรีแล้วเข้าสู่ BC เทโรครับจำนวน 6 ปีนะครับแล้วต่อยอดด้วยแบงคอกยูไนเต็ด สระบุรีชัยนาทแล้วก็บางกอกกล๊าสแล้วก็กลับมา แอร์ฟอร์สครับสุดท้ายณตอนนี้ปัจจุบันในสังกัดอยู่ศุลกากรยูไนเต็ดครับตอนนี้ผมเป็นพี่ใหญ่สุดในทีมก็ด้วยอายุด้วยครับประสบการณ์ จริงๆ plan ผมเนี่ยยังมีความสุขกับมันแล้ว ก็คงต้อง จะอยู่กับมันไปเรื่อยๆครับซึ่งผมมี plan เป้าหมายของตัวเองว่า จะอยู่จนกว่าเขาเรียกว่าอะไรก่อนที่ผมเคย plan ไว้ว่าตอนที่ผมเข้ามาลำบากขนาดไหนผมจะสู้มันจนถึงจนสุดท้ายจน เงินเดือนจนไปเริ่มกับตอนเริ่มสตาร์ทครับคือเล่นจนกว่า ร่างกายเราจะไม่ไหว ตอนนี้หลักๆของผมมีแบรนด์ถุงมือของตัวเองครับแล้วก็มีแบรนด์เสื้อผ้ากีฬาเปิดร้านเปิดสนามฟุตบอล มีอพาร์ตเมนต์ให้เช่าแล้วก็ มีร้านหมูกระทะครับที่เรากำลังเพิ่งทำมาใหม่ครับ ตอนนี้เรา plan ไว้ว่าตอนช่วงแรกที่ผมทำครับเป็นสิ่งที่ผมตั้ง ตัวเองไว้ว่าเราต้องการสร้างโอกาสให้กับคน ซึ่งเมื่อก่อนที่ผมจะมาถึงจุดเนี้ยผมก็มีคนให้โอกาสเหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่ผม plan ทีมสร้างทีมของเราขึ้นมาก็คือ APD United เนี่ยคือการสร้างโอกาสการให้โอกาสให้กับคนที่มีโอกาสมามีโอกาสมีเวทีในการแสดงเพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งเป้าหมายว่าเนี่ย คือ TA จากครั้งที่ 3 แล้ว ปีนี้เป็นปีที่ผมตั้งเป้าที่จะพยายามจะขึ้นชั้นให้ได้ ครับของเราเนี่ยแกนหลักศูนย์แกนหลักของทีมเนี่ยอยู่ที่ซอยมิตรทีนนะครับเราก็มีสนามของตัวเองที่เราคอยนัดฝึกซ้อมสัปดาห์หนึ่ง2 วันถึง3 วัน ในที่สนามของตัวเองของ APD Football Arena อยู่นะครับแล้วก็เราก็จะมีแข่งช่วงนี้เรามีโปรแกรมเป็น ฟุตบอลแบงคอกพรีเมียร์ลีกครับเป็นลีกกึ่งอาชีพ ที่มีการเตรียมทีมทุกสัปดาห์ของอาทิตย์ที่จะมีแข่งแบบระบบเหย้าเยือนที่เป็นแบบกึ่งอาชีพซึ่งน้องๆก็ได้มีเวทีในการโชว์ฝีมือครับผม จริงๆมันก็มีหลายปัจจัยนะครับฟุตบอลมันไม่ใช่แค่โค้ชคนเดียวนะครับมันมีองค์ประกอบยิบย่อยหลากหลายองค์ประกอบแม้กระทั่งต่อให้เล่นดีผลการแข่งขันไม่ได้อย่างใจก็มีเยอะครับซึ่งผมมองว่า มันเป็นที่ timing ของฟุตบอลมากกว่า เพราะว่าตอนนี้ในจังหวะสถานการณ์ที่เราพอไม่มีแต้มเยอะๆขึ้นเด็กก็อาจจะกดดันเพราะว่าทีมเรา มีเยาวชนเยอะพอสมควรซึ่งพอเราเจอเกมที่กดดัน ก็มีผลได้กับการที่จะไม่สามารถที่จะเล่นตาม plan ที่โค้ชกำหนดไว้ให้และฟุตบอลมีปัจจัยหลายด้านมากครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า มันเป็น timing ของมันแล้วผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราหาจุดเปลี่ยนสักจุดหนึ่งได้เนี่ย ฟุตบอลเนี่ยผลการแข่งขันมันก็จะค่อยๆปรับแล้วค่อยกลับมาในอยู่ที่ ผลที่เราต้องการได้ จริงๆระดับ T2 เนี่ยเป็นครั้งที่2เองที่ผมได้ลงมาสัมผัสเพราะผมอยู่ Thaileague มา13 ปีนะครับ ผมมองว่า ระดับความเขี้ยวเนี่ยผมว่า T2 เนี่ยความห่างของทีมแทบไม่ต่างนะ ผมมองว่าทุกทีมสามารถผลการแข่งขันสามารถที่จะเป็นผู้ชนะได้ทุกทีมเลย เป็นผู้แพ้ได้ทุกทีมเลยเพราะว่าความห่างความต่างแทบไม่ น้อยมากครับช่องว่างน้อยมากยังเซอร์ไพรส์มากเวลาที่ผมลงมาเล่นครั้งแรกผมยังบอกโอ้โห บางทีจะเคี่ยวกว่า Thaileague ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นฟุตบอลคุณภาพ T2 คือก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของ ผมมองว่าความต่างแทบไม่มี ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจครับเพราะว่าผมมองว่า มันไม่ใช่ถึงจุดที่เลวร้ายที่สุดเพราะว่าเรายังมีเกมในมืออีกตั้งร่วม20 เกมนะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เกมที่เหลือเนี่ยมันควรจะต้องมีแต้มอย่างน้อยติดมือสัก2แต้มถึง3แต้มเพื่อ ประคอง ให้อยู่ในโซนของที่ยังไม่ตกลงมาในโซนแดงของเลกแรกแล้วเรามีเวลาปรับจูนอีกเลกที่2อีก17 เกมเนี่ยผมว่ามันสามารถที่จะ แก้สถานการณ์และกลับมาอยู่ในจุดที่เราควรจะอยู่ได้ จริงๆด้วยส่วนตัวไม่เคยร่วมงานกันแต่ได้ยินชื่อเสียงมาพอสมควรแต่ว่าเราก็เป็นเกียรติและดีใจครับได้ร่วมงานกับโค้ชที่มีประสบการณ์กับทุกๆท่าน ผมเองเป็นนักฟุตบอลแบบมืออาชีพเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมได้ร่วมงานกับใครก็ช่างผมจะทำงานแบบเต็มที่ทุกครั้งแล้วก็หวังว่าโค้ชก็จะสามารถที่ทำให้ผลงานที่ทีม ดีขึ้นตามที่เป้าหมายที่ผู้ใหญ่เขาต้องการ จริงๆมันมาไกลนะฮะมันความเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนจากที่ผมเข้าวงการแรกๆกับตอนนี้ มันมาไกลมากๆแต่ว่าต้องเข้าใจว่าโควิดทำให้ทุกอย่างมัน drop ลง ผมเชื่อว่าถ้าทุกอย่างมันแก้สถานการณ์กลับมาอยู่ในจุดที่มัน flow และเศรษฐกิจดีแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าฟุตบอลไทยจะกลับมาบูมเหมือนเดิมได้เพราะว่าพัฒนาการฟุตบอลไทยมันดีขึ้นแต่ว่าเพียงแค่ว่าตอนนี้ที่มันถดถอยลงก็คือเพียงแค่ว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีพอเศรษฐกิจไม่ดีคนดูหรือว่าอะไรปัจจัยสปอนเซอร์หลายๆอย่างค่อยๆถอยไปตามสถานการณ์ที่เศรษฐกิจบ้านเมืองมันไม่ค่อยดีแต่ผมเชื่อว่าฟุตบอลไทยความเป็นมืออาชีพแล้วก็คุณภาพของฟุตบอลไทยเนี่ย มันยังไม่มีการถอยลงแต่มีจะดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าเยาวชนหน้าใหม่ที่มีฝีมือเนี่ยขึ้นมาเกิดขึ้นมาเยอะมากครับสิ่งแรกเลยสำคัญคือการที่เข้า จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพสิ่งแรกคือทัศนคตินะครับ คือคุณต้องเปลี่ยนทัศนคติในการที่เราต้องขยันมุ่งมั่นและตั้งใจเชื่อฟังโค้ชมีแนวทางมีความตั้งใจมี target มีเป้าหมายแล้วก็สำคัญคือคุณตั้งความฝันของคุณไว้ แล้วคุณพยายามเดินตามความฝันของคุณให้ได้ผมจะพูดเสมอว่าไม่ว่ามันไม่แปลกหรอกมันไม่เสียหายเลยถ้าคุณจะตั้งความฝันของคุณไว้สูงมาก แล้วคุณค่อยๆไต่ไปสักวันหนึ่งถ้าคุณทำได้คุณก็จะมีความสุขแล้วคุณถ้าเมื่อไรที่คนเรามันมีความฝันอยู่ มันจะมีแรงจูงใจแรงพยายามที่ทำให้คนเราพยายามตามความฝันของเราให้ได้เหมือนตัวผมเหมือนกันผมมีความฝันที่ผมอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพผมมีความฝันและครั้งหนึ่งอยากติดทีมชาติผมก็มีธงของผมอยู่ผมก็นั้นผมพยายามสร้างตัวเองขึ้นมาผลักดันตัวเองขึ้นมานะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคนจะไม่ได้มองเราแค่นอกสนาม นักฟุตบอลคือต้องโชว์ฟอร์มในสนามนะ มันจะไม่มีเสียง แรงกระเพื่อมเลยถ้าเราไม่มีผลงานเลยในสนามเพราะนั้นสิ่งสำคัญคือเมื่อไรที่คุณอยู่ในสนามคุณต้องเกินร้อยกับมันเต็มที่กับมันไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ช่างนะครับฝากไว้ให้น้องๆฝากไว้ให้ทุกคนที่กำลังที่จะมีความฝันแล้วก็อยากจะมีโอกาสในจุดนี้ เมื่อทุกครั้งที่คุณได้ใส่เสื้อโลโก้ของทีมไหนก็ช่างหรือว่าคุณเดินลงไปในสนาม นั่นคือคุณต้องเต็มที่และเกินร้อยกับมันครับผมขอบคุณมากครับคือถ้าส่วนตัวเองผมเองนะตอนนี้ยอมรับว่าเมื่ออายุมันก็มาถึงจุดนี้มันก็มีโรยลาบ้างเป็นธรรมดาแต่ว่าวิธีการรักษาร่างกายของนักฟุตบอลอาชีพทั่วไปก็คือวิธีการกินการพักผ่อนซึ่งสำคัญก็คืออยากให้ทุกคนรู้จักในการพักผ่อนแยกแยะวันเวลา จัดสรรเรื่องอาหารแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร พักผ่อนให้มากนะครับพอสุดท้ายแล้ว เวลาที่เราต้องมาทำงาน เราใช้ร่างกายแบบเต็มที่เต็มร้อย เราต้องใช้ร่างกายแลกกับผลงานแลกกับเงินเดือนที่เราต้องพิสูจน์ต้องโชว์เพราะฉะนั้นนะสิ่งสำคัญคือการพักผ่อนการทานอาหาร การ ดูแลร่างกายเล็กๆน้อยๆทุกๆอย่างนะครับครับผม ก็ฝากถึงแฟนบอลศุลกากรนะครับแม้ทั้งพี่ๆที่อยู่ที่บ้านแล้วก็คนที่แฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ที่สนามทุกๆเกมนะครับจริงๆแล้ว สนามฟุตบอลศุลกากรเนี่ยเรา อยากให้แฟนบอลเข้ามาเต็มสนามพวกเรามาให้กำลังใจพวกเรานั้นมีกำลังใจในการวิ่งสู้วิ่งต่อสู้กับ คู่แข่ง เพื่อสร้างชื่อเสียงเพื่อสร้าง โปรไฟล์สร้างชื่อเสียงให้ศุลกากรกลับคืนมาในอยู่ในจุดที่ดีที่สุดนะครับผมตัวแทนกับน้องๆนะครับก็ฝากเป็นกระบอกเสียงให้อยากให้ แฟนบอลของศุลกากรที่อยู่ย่านนี้นะครับมาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆครับพวกเราจะทำเต็มที่ทุกครั้ง ที่เรามีโอกาสได้ลงไปทำหน้าที่ ขอบคุณมากครับ